ทำอะไรไปอ่ะ
โอ้เกดินเกดิน
ใช่เมื่อกี้เนี่ยตั้งผ่าน
อ่ะมาครับทุกคน หลุด
มันหนักอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูวงสามสิบนะครับกี่ใบวะ เอก
ไม่รู้อะสเปคสเปคของเรานี่แหละ
อ่าสเปคที่ใช้งานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าใบสิบห้าใบนะครับทุกคน วงสามสิบล้อจอบนะครับ กว้างเฮ้ยยื่นกี่นิ้วเนี่ยยื่นประมาณหกนิ้ว ขุบสองเมตรครับขุบวัดยางเอ็น นี่นายช่างคนไล่เครื่องให้เหรอ เอามีถอยอีกเอา
เราตั้ง
มาครับ
ไล่เครื่องครับเฮ้ยเอาแค่เกียร์สองพอนะ
มาเปิดสับสามให้ดูด้วยเนี่ย โอ้ อันนี้เกียร์หนึ่งครับทุกคน โอ้ยแสบหู ที่เห็นวิ่งเมื่อกี้เกียร์หนึ่งนะครับอันนี้สับสอง อันนี้จะบอกก่อนนะครับขุบสองเมตรนะครับทุกคน มาแล้ว แหม โอ้โห เกือบขนอนเมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะผิดข้างผิดข้าง เลี้ยวไปข้างไม่ถนัดหรือเปล่า อ่าอันนี้น่าจะเข้าถูกข้างแล้วเมื่อกี้เข้าผิดข้างครับข้างไม่ถนัด เฮ้ยวิ่งหนีจัด อ่า นี่ครับล้อจอบมันวิ่งเบานะครับทุกคนนี่ที่ผมบอก แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอแบบเห็นแบบลมๆจัดๆสักทีนะ ไปแล้วพี่ไปยาว ผมถ้าขบสั้นน่าจะวิ่งดีกว่านี้นะครับ มันเขาเลย อ่า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้